เนี่ยคือความสุข สุขที่กำลังพอดี นี่ก็สุก สุกแบบมีเดียมแร สุกแบบ3 นาที หรือสุกแบบเกรียมๆ สุกเด้งๆ ส่วนเนี่ยไม่สุกแต่อร่อย อันเนี้ยกินสุกดีกว่านะ สุกแบบร้อนๆ สุกกรอบๆ ข้างในเยิ้มๆ นี่ก็สุก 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 ส่วนเนี่ยก็สุก สุกด้วย อร่อยด้วย SUNSU สุขในแบบที่ชอบ
เขาว่าความรักคือการให้ ให้บอกรัก ให้ดอกไม้ ให้อะไรก็ได้ น่ารักน่ารัก หรือให้ใจไม่ได้ก็ให้เปย์หรือว่า ให้เขามาเป็นคู่แบบฟินๆ เหมือนสุขที่มาเป็นคู่กับ SUNSU 2รสชาติ Classic Milk Tea และ Brown Sugar Milk SUNSU สุขในแบบที่ชอบ
ใครว่าความสุขซื้อไม่ได้ เนี่ย สุขที่จะได้ตามไปเจอ สุขที่จะได้สนับสนุน สุขเหมือนมีเขาอยู่ข้างๆ แถมสุขแบบ limited ด้วยนะ สุขที่จะได้กอดกัน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้มองเขาจากตรงนี้ หรือจะสุขง่ายๆ สุขง่ายๆ หาซื้อได้ที่เซเว่น SUNSU สุขในแบบที่ชอบ